จริงๆตกโลประมาณ
พันสอง
พันสองเพราะเป็นมาตรฐานที่เราเซตไว้แล้วลูกค้ากินแล้วสบายใจด้วยยินดีที่จะจ่ายด้วยใช้ปุ๋ย Ajarn Pobsak มากี่ปีแล้วเป็นไงบ้าง
จริงๆแล้วไม่ได้ใช้ที่นนท์อย่างเดียวด้วยนะครับใช้ที่แปลงสาธิตของชมรมคนรักทุเรียนที่พิษณุโลกด้วย
เจ้าของสวนทางนนท์เนี่ยเขายอมให้น้ำหนักลดลงไม่เน้นน้ำหนักมากแต่เน้นคุณภาพเนื้อเนื้อหนึบ วันนี้เราอยู่กับงานทุเรียนไทยอัตลักษณ์ชุมชนเพื่อการเติบโตที่ยั่งยืนของเกษตรกรจัดโดยปุ๋ยอะกิไซไบโอเทคโนโลยีปุ๋ย Ajarn Pobsak ครับร่วมกับบริษัทท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตวันนี้เรามาอยู่ที่บูธของประธานพีฮะทุเรียนนนท์ชมรมคนรักทุเรียนไทยเราไม่เคยคิดว่าทุเรียนไทยที่มีคุณภาพจะขายได้ราคาเท่าไหร่ลองทายดูสิครับทุเรียนนนท์นี่วันนี้ขายดิบขายดีนะครับนี่ขายเป็นลูกหมอนทองนนท์จริงๆตกโลประมาณ
พันสอง
พันสองเพราะเป็นมาตรฐานที่เราเซตไว้แล้วลูกค้ากินแล้วสบายใจด้วยยินดีที่จะจ่ายด้วยหมอนทองลูกนี้นะครับ สามพันสองร้อย เดี๋ยวผมจะบอกว่าลักษณะของทุเรียนที่ดีเนี่ยเขาจะไม่เบ่งพูเยอะนะครับจะเบ่งพูประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าเบ่งพูเยอะน้ำหนักจะเยอะรสชาติจะน้อยลงนี่เห็นไหมฮะมันจะเป็นทรงแบบเขาเรียกว่าทรงมะเฟืองได้ไหมแบบนี้
ใกล้ๆ
ใกล้ๆทรงมะเฟืองไม่จะป่องกลมมากเป็นลักษณะที่เจ้าของสวนทางนนท์เนี่ยเขายอมให้น้ำหนักลดลงไม่เน้นน้ำหนักมากแต่เน้นคุณภาพเนื้อเนื้อหนึบความลับอย่างหนึ่งของการปลูกทุเรียนนะครับของทุเรียนนนท์ที่ดูแลโดยประธานพีก็คือการใช้ปุ๋ย
มันจะไม่พอ
Ajarn Pobsak ลองเล่าหน่อยนะใช้ปุ๋ย Ajarn Pobsak มากี่ปีแล้วเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วไม่ได้ใช้ที่นนท์อย่างเดียวด้วยนะครับใช้ที่แปลงสาธิตของชมรมคนรักทุเรียนที่พิษณุโลกด้วยเบ็ดเสร็จปีนี้ก็เป็นปีที่เก้าแล้วนะครับที่ใช้มาใช้มาเก้าปีแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่โฆษณาเยอะเพราะว่าทุเรียนที่สวนอร่อยมากและขายดีมากโดยเฉพาะหลงลับแลเนี่ยปีนี้ม้ามืดมากนะครับออกลูกปีแรกแต่ว่าทุกคนที่เป็นนักชิมทุเรียนเนี่ยในระดับแนวหน้าเนี่ยยอมรับเลย
ครับผม ครับ พอหลงที่เนี่ยเพราะนอกจากกลิ่นหอมปกติเข้มข้นนะแต่ที่นี่จุดเด่นกว่าที่อื่นคือหลงเนี่ยปกติสีมันจะเหลืองอ่อนแต่หลงที่ใช้ปุ๋ย
มันเข้มข้น ใช่ครับ
Ajarn Pobsak เนี่ยเหลืองเข้มเลยเหลืองแก่มากคนที่ปลูก
ใช่ใช่ผ่านภาษีสวนผมอาจารย์สีเจ็บตาเลยใครขับรถผ่านหน้าสวนเนี่ยก็จะบอกว่าทำไมทุเรียนสวนเนี้ยใบมันสวยจังก็อย่างที่บอกว่าไม่เคยโทรมครับทุเรียนที่สวนโดยเฉพาะยิ่งผ่านภาษีเนี่ยครับใบไม่ถอดเลยเข้มทั้งปี
ปิ๊บหนึ่ง อ่า ครับ ถอดเลย สำคัญคือรสชาติกินอร่อยหมดใช้ปุ๋ย
เด็ดครับ
Ajarn Pobsak มาเก้าปีแล้วขอบพระคุณครับ
เก้าปีอันนี้เรื่องจริงนะครับไปดูที่สวนได้
ไม่ได้โกหกมาดูราคาที่ได้เนี่ยวันนี้ขายดีมากได้ข่าวผมเห็นขายเมื่อวานนั่งขายส่งทั้งวันเลย
ไม่เมค ใช่ครับ ลูกค้าจองไว้ครับแต่ว่าเหลือแค่ว่ารอให้สุกแล้วเราก็จะเริ่มทยอยส่ง
อ่าหมอนทองลูกละห้าพันหมอนทองลูกละสี่พันที่มาออกวันนี้มีหมอนทองมีหลง
นี่ด้วย ใช่ครับ
มีก้านยาว
มีก้านยาว
สามพันใช่ไหมครับ
ใช่ครับกำลังเริ่มทยอยโทรนัดลูกค้ามารับแล้วก็แกะส่งบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ปีนี้ ครับขอบคุณครับเพื่อนๆขอบคุณครับครับครับ
ได้ครับสวัสดีครับอาจารย์